สวัสดีครับอยู่กับผม My Mesuan นะครับที่ช่อง My Mesuan ครับ วันนี้ผมจะมาทดลอง อี พี เจ็ด ครับ ซึ่งเราก็มีบิ๊กโคล่าอยู่สองขวดนะครับ แล้วขวดนี้เราจะใส่เมนทอลลงไปนะครับ แล้วก็อีกขวดหนึ่งเราจะใส่ผงคลอรีน ลงไปนะครับ ว่า สองขวดนี้ ขวดไหนมันจะเกิดฟองฟู่มากกว่ากัน นี่ครับเมนทอลเฮ้ยนี่ครับนี่ครับคลอรีน อันนี้ เมนทอลครับ ก็เดี๋ยวเราจะใส่ ไปดูกันนะครับ ซึ่ง ผมจะขอตัด ตัดบิ๊กโคล่าไปครึ่งหนึ่งครับเพื่อง่ายต่อการใส่ผงคลอรีนลงไปครับนี่ครับอันนี้ผมก็จะตัดเหมือนกันตัดสองขวดเลยครับ เราก็จะได้ใส่ลงไปง่ายครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผงคลอรีนเราเทลงมาตรงนี้ นี่ครับ ผงคลอรีน นี่ครับผงคลอรีนครับ มันอันตรายนะครับมันมีสารติดไฟได้ง่ายนะครับ ห้ามลอกเลียนแบบนะห้ามให้โดนมือหรือโดนตัวนะครับถ้าโดนแล้ว เราต้องรีบล้างเลยครับ มันมีสารทำให้ติดไฟง่ายครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ตัด ได้ตัดขวดบิ๊กโคล่าเสร็จแล้วนะครับผมตัด ไอ้ นี่นะครับ ไอ้ตรามันออกไปครับเขาไม่ได้จ่ายเรานะครับ นี่นะครับผมก็มีสารคลอรีนเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมจะขอเทคลอรีนลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย หยอด อันนี้ลงไปครับอะไรนะเมนทอลครับ ครับ ผมใส่แล้วนะครับ ว้าวทำไมจะเกิดปฏิกิริยาก่อน โอ้ดูครับดูครับ ดูครับเมนทอล ดูครับอันนี้ มันเกิดปฏิกิริยาอะไรครับโอ้ โอ้โห โอ้ ดูครับดูครับ ดูครับ โอ้ ดูครับดูครับ เมนทอลมันออกไปหมดแล้วแต่อันนี้ ขวดละลายหมดแล้วครับเพื่อนๆ โหดมากเลยครับ นี่เลยครับ ที่ผมบอกว่า อะไรนะครับที่ผมบอกว่า คลอรีนมันมีสารทำให้เกิดไฟได้นะครับ แต่ ผมว่าโอ้ มันคนละอย่างกันเลยครับดูครับเดี๋ยวผมต้องรีบไปล้างมือแล้วครับ ดูครับ ดูครับเพื่อนๆ โอ้ มันร้อนๆครับ เทียบกันเลยครับ ว้าว ดูสิครับ ว้าว ดูสิครับ ดูครับ ปฏิกิริยาของ อะไรนะครับ ผงคลอรีนครับ กับเมนทอลครับ ดูครับ เดี๋ยวผมจะลองเทดูครับ ว้าว งงไปเลยใช่ไหมล่ะครับ ว้าว โอ้ ขวดละลายหมดเลย โอ้ผมไม่กล้าจับเลยครับ เดี๋ยวผมต้องไปล้างมือดูครับ โดนคลอรีนนิดนึง มันเริ่มแสบๆร้อนๆแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปการทดลองนี้ เพื่อนๆชอบไหมครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ไว้ให้ผมนะครับ ถ้าชอบมากก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าชอบมากๆมากก็กดติดตามผมที่ช่อง My Mesuan ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้เลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ว้าว กดไลค์ก็กดไลค์ กดไลค์ กดไลค์ นี่แหละครับ บ๊ายบาย